รีวิวอาหารเช้าโรงแรมสีดารีสอร์ทนะคะ ด้านนี้ก็เป็นไข่ ไข่ แล้วก็ดูดูซิว่ามีอะไรกินนะคะ อันนี้ไส้กรอก ไส้กรอกไก่ แฮม แล้วก็มีมันฝรั่งนะคะ อันนี้เขาเรียกซุปอะไรคะ
อันนั้นมัสลูมครับซุปเห็ดครับ
ซุปเห็ด
ครีมซุปเห็ด
ครีมซุปเห็ดค่ะ เมื่อวันก่อนนั้นกินเป็นซุปข้าวโพดอร่อยมากเลยนะคะ ด้านนี้อะไรอะคะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรคะ ก๋วยเตี๋ยวหมู ไหนดูสิ อืม มีลูกชิ้นกับหมูค่ะ ด้านนี้เป็นสลัดนะคะ ผักที่นี่เขาสดค่ะ เหมือนแบบว่าเขาจะปลูกเองอะนะคะ เนี่ยสดมากเลยค่ะ แล้วก็ที่อร่อยก็คือถ้าใครชอบมะเขือเทศนะคะ หวานกรอบค่ะ แล้วเขาก็จะมีพริก มีไข่นะคะ มีถั่ว แล้วก็ผลไม้ตรงนี้ ผลไม้ก็สดค่ะ หวานอร่อย มุมนี้นะคะ มุมนี้ไปดูก่อนว่ามันเขาก็จะมีบาง ถ้าเกิดใครอยากจะทานข้าวนะคะ ก็จะมีข้าว พริกน้ำปลาน่ากินจ้ะ อันนี้พริกน้ำปลานะคะ แล้วก็จะมีผัดไก่พริกไทยดำ <coughs> ผัดดอกหอม ดอกหอมผัดตับค่ะ อันนี้ฟืบ อันนี้อะไรเอ่ย แกงจืด เชเท้า เชเท้าหรือฟักคะ แกงจืด ต้มจืดอะค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มเครื่องนะคะ ข้าวต้มหมู ข้าวต้มไก่ แล้วก็จะมีกระเทียมอร่อยนะคะ ส่วนใครชอบขนมปังนะคะ เราก็เขาก็จะมีเครื่องปิ้งขนมปังให้นะคะ แล้วก็จะมีทาเนยทาแยมนะคะ ที่อร่อยของเขาก็คือปาท่องโก๋ค่ะ ปาท่องโก๋สุดยอดเลยนะคะ แล้วก็ใส่นม ถ้าใครกินน้ำขิงก็จะมีน้ำตาลแดงนะคะ ใส่เป็นน้ำขิงค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนน้ำส้มนะคะ แล้วก็น้ำดื่มค่ะ นี่ก็จะมีกาแฟนะคะ กาแฟ มีชาร้อน มีโอวัลติน มีนมคาร์เนชั่น แล้วก็มีน้ำตาลสำหรับปรุงนะคะ ห้องอาหารของเขากว้างค่ะ ดูบรรยากาศก็จะร่มรื่นนะคะ รับประทานอาหารแล้วก็ชมวิวธรรมชาติของที่รีสอร์ทนะคะ อืม มีน้ำตก เป็นน้ำตกจาก นางรองนะคะ ปาท่องโก๋เนียนมากเลย อืม ทอดร้อนๆ อร่อย เป็นบุฟเฟ่ของโรงแรมสีดารีสอร์ทนะคะ แล้วก็จะมีข้าวต้ม มีผัก มีผลไม้ค่ะ แล้วเราก็นั่งทานบริเวณที่ เป็นวิวนะคะ วิวมีน้ำตกสวยงามค่ะ ตอนเช้าๆค่ะ คนยังไม่ค่อยเยอะ อากาศดี ฝนไม่ตกค่ะ